เห็ดที่ได้มื้อนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แพนทำเวลาเนาะแลนเก็บเห็ดมองโน่นกับท่านได้ออกนะคะ พี่น้องภาพบางฉากมันก็สิเป็นมืดๆในจักน้อยเพราะว่าแดดแล้วก็ครึ้มเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ถึงกับแดดดอกมันบดแต่ว่า แดดก็ซองมาจักน้อยนะคะ เนี่ยค่ะเห็ดก็อยู่ทางหน้าแล้วโอ้เขามาพ่อสองดอก เก็บดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ ขาใหญ่ๆ เสียงถอนเห็ด โอ้ยกรอบ กรอบจวดๆ ปิดขาไว้ ขากระเง่า อันนี้ลักษณะดงเห็ดของปีกายนี่ที่เฮาเก็บไปนะคะ ปีนี้ก็มายามอีก เวลามันออกกะมายามโลดค่ะ มันมีเสือหลาย ตะมุตะมิ ออกพร้อมกันมื่อนี้ แพ่นเก็บไปเมื่อวานนี่ตัดขา แน่นแน่น มันแน่นค่ะ เก็บมือเดียว คันเอากล้องห้อยใส่ข้อเนี่ยมันตัดบ่ได้เพราะว่า โฟกัสมันต้องก้มลงเนาะค่ะก้มไปซ้ายไปขวา เงยไปตรง กล้องมันกะ บ่ได้ตามความคิดของเฮา มันสิบ่แนมเห็นเฮ็ดให้ค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นแนะนำมา แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ ต้องเก็บแบบ ถือไม้เซลฟี่ เนี่ยแหละค่ะ นี่ หันไปพร้อม ตามทิศทางที่เคยเก็บ มีอีกไหมคะ คุณเห็ด เนาะพี่น้อง โอ้ยม่วนค่ะตื่นเต้น อันบ่ขอตัดขานะคะลืมเพราะว่าเก็บมาว่ามันห้าหกดอกแล้วบ่คะตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ อันใหม่เซลฟี่อย่างเดียวค่ะมื้อนี้ ทำเวลาไปพร้อมค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิค่ำเนาะแพ่นกะต้องเบิ่งลูกพร้อมค่ะช่วงนี้นะคะแพ่นกะบ่ได้เอาพี่น้องมาแล้วกะ บ่ได้เฮ็ดจริงๆจังๆคือแต่ก่อนค่ะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้อง กะเฮ็ดไปเป็นสันทนาการปันพี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ ไปต่อเนาะค่ะพี่น้อง หมู่บ้านซื่นนั่นเพิ่นบ่ทันได้ออกมอง มองได้มันโนนก็ออกตำหลังมันบ่พอน้ำเนาะ มันเป็นโนนๆรับลม รับแสงแดด อากาศก็เข้าถึง ดอกเห็ดงามงามปีนี้ งานแน่นๆค่ะ เห็นเห็ดเหลืองพร้อม เนี่ยค่ะ แผ่นซองให้เบิง เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนบ่พี่น้อง เก็บไปก้อนดอกนี่ ดอกนั่นกะเอาไว้มันแตกลูกแตกหลานก่อนเพราะว่ามันเป็นงาเนาะ
ดอกมันแตกแตกบ่งาม
ขอดอกนี่ค่ะ ใบไม้บัง ลุ้นลุ้น อ้อเกรดหนึ่งมานี่ ขันมืออื่นก็เป็นเกรดสองได้ง่ายๆเลย เอาไปน้ำค่ะ ดูว่าได้แค่ไหนแล้ว ได้ซ้ำนี้แล้ว ดอกงามๆยังบ่เห็นดอกเท่าค่ะแต่เก็บมา คลิปนี้ ปลาเป็นไรชุ่มชื่น ยังออกห่างอยู่ปลานี่ค่ะตะกร้าไว้ก่อน โอ้ดอกบ่ใหญ่บ่งาม เลือกเอาดอกงามๆค่ะ ดอกนี่ก็เน่าเป็นเชื้อรา ข้ามค่ะ ดอกนี่งาม เอาไปน้ำค่ะ โอ้เห็ดหน้าเล่ เห็ดหน้าเล่ แผ่นทายเบิง แต่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเรานะคะ กลุ่มเห็ดหน้าแหล่ กลุ่ม จักเห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดตายเบื่อเนาะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ก็มีหลายชนิดอันนี้กับแพนกับบ่มั่นใจ แพนบ่มั่นใจนะคะเพราะว่ามันบ่ทันได้บานขึ้นมากก็เลยบ่แตะ เถื่อมันเป็นเห็ดพิษเนาะ มันคล้ายกันกับเห็ดไทยแต่ว่า เฮาก็ต้องเบิ่งคักๆเนาะค่ะพี่น้องมันมีตัวเหมือนตัวคล้ายหลายพร้อม คันบ่แน่ใจกะบ่เสี่ยงบ่เก็บ ไม่กินนะคะ ไปกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอายุ่งคือเบากว่าซุมือมันนี่ในวิดีโอก็บ่เห็นค่ะ โอ้ดีดีดี มานมานมานค่ะ อันนี้แผ่นไทยเบิงเห็ดพิษร้ายแรงนะคะอันนี้ เพชฌฆาตมันมีสีส้ม และก็สีออกเหลืองๆแบบนี้ค่ะ อันตรายหลายแผ่นบ่เข้าไปใกล้สปอร์มันค่ะ คันล้มคันหยังแห้งเต็ก มันเก็บห่างจากเห็ดผึ้ง ประมาณเม็ดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพื่อสปอร์มันพัดมันปิวไปน้ำหากเห็ด ดอกงามงาม กำลังแสบค่ะแพ่นมักแบบนี้ล่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ เอี่ยวมาก ก็มีดอกนี่ ใบคริสต์มาสเป็นใบฝอยๆน้อยๆ งามงามพี่น้อง เบิ่งป่า ใบฝอยๆน้อยๆ บัดมันตกลงมาแล้วมันก็มักหมุมเนาะ มันก็เกิดเสื้อเห็ด ป่าเห็ด โอ้ยงามงาม สะออนเนาะค่ะพี่น้อง งามเห็นมันงามอีหลี คุณ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลย นี่แหละค่ะมองปลาเก็บเห็ดของแพ่นนะ ขน้องเล่มปีมากกับนั่งถ่ายเก็บแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวเต็ม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มา ย่างเก็บเห็ดป่าค่ะพี่น้อง กะใกล้ทางเนาะ ป่าประจำแพ่นเคยเก็บสุปีนั่นล่ะ เนี่ยค่ะ มาแบบนี้มันนี่ ขน้องเล่มปีมาเพิ่นกะท่าอยู่แป๊บเดียวค่ะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกะเต็มเนาะค่ะพี่น้อง กะค่อนเนาะ สามสี่สิบนาที กะอายก็มาน้ำพร้อมแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นขี้อายค่ะ อันเพิ่นไปเรียนหนังสือ แล้วกะเพิ่นกะมาน้ำแม่อยู่เป็นบางข้าวกับน้องแต่ว่าเพิ่นบ่เก็บเห็ดน้ำแม่ค่ะ อยู่เป็นหมู่น้อง เดี๋ยวไปต่ออีกป่าหนึ่งค่ะไปลุ้นกันป่าโน้นนะคะทุกๆคนฮอดอีกป่าหนึ่งแล้วค่ะย่างสำบายติดทางเลยป่านี่ จอดรถไว้แล้วค่ะพี่น้อง สำบายค่ะ หญ้าฟูกนะคะป่านี่ ขามันสิใหญ่ๆ แห้งใหญ่ๆ นักค่ะ บ่บวมดอกนัก มันบ่โป่งข้างในมัน เลาะทางนี่ล่ะค่ะนี่รับแดดรับลม บ่หอดเม็ดหนึ่งห่างกัน แพ่นกะ ว่าไปต่อว่าสั่นก้มลง พออีกแล้ว สองดอก บ่ได้ตัดขาเด้อค่ะมื้อนี้ดอกนี่ งามงาม ย่างสบายสบาย พุ่นค่ะ เป็นตาดอกใหญ่เนาะ พุ่น ขามัน ปิดไว้ งามงาม ย่างสบาย ไปค่ะพี่น้องโอ้ยดอกนั่นตั้งไกลๆงามที่สุดที่พ่อมือนี่เลยค่ะ ดอกใหญ่คัก ปัด เมืองมันเอาโลด พอโป่งไม่เป่ง สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในเด้อค่ะดอกงามๆนี่ปั่นกันเบิ้ง มานมานมาน โอ้ยเสียงทอนเฮ็ด ดอกใหญ่คัก ประมาณ สามขีดบ่แม่นดอกค่ะพี่น้องมันหนักเนาะ ตันเอ็นเตนอยู่ ประมาณพุละ สี่ห้า ร้อยกรัม งามคักถากก็มี เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อน ในซ้ำนี้แล้วค่ะมาพอดอกนี่อีก ดอกใหญ่ โอ้ยขาอวบ มีลูกมาพร้อม ภาพธรรมชาติสวยงามค่ะ ไปอยู่ในตะกร้านะคะ หญ้ามอดงามงามทั้งหลังพี่น้องต้นไม้ก็ใหญ่เห็ดมันสิดอกใหญ่นะเพราะว่าอันนี้มันรับลมรับแดด มันปะทะเข้ามานะคะแพนเห็นเห็ดอันนี้สิเอาให้เบิงมันสิออกเดือนศึกสิลาเดือนกันยายนมันกัก อันอากาศมันเย็นๆมันก็มาดอกค่ะเนาะ มันบ่แน่นอนค่ะภาพธรรมชาติ แพนบ่จับมันดอก เห็นเห็ดเพิ่งดอกหนึ่งอยู่พูนค่ะพี่น้อง ไกลๆเนี่ยค่ะ หญ้าฟูก ขาเง่า โอ้เกตหนึ่งค่ะ คุณทากด้วย เอาไปนั่ง ได้ซ้ำนี่แล้วค่ะมองนี่ เห็นไหมคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ตามหญ้ามอดตามต้นไม้ ป่า ชมวิวจักหน่อยเนาะพี่น้อง หลังสู้ฟ้า หน้าสู้เห็ด ทางค่ะ ใกล้ๆทาง รถกระจอดไว้ให้ สำบายค่ะสันทนาการงานอดิเรกค่ะพี่น้องได้เงื่อแล้ว ปีนี้แพทย์เลี้ยงลูกค่ะแพทย์บ่ได้เก็บเห็ดขายคือสุปีนะคะแต่ว่ากะ ก็เฮ็ดไปซื่อๆนี่ล่ะค่ะขายก็ได้นิดๆหน่อยๆพอแต่ได้ค่าขนมลูกล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกมาก่อนเป็นอันดับแรกเนาะค่ะว่างกะสิพาพี่ๆน้องๆเรียนเข้าป่าชมธรรมชาติกับน้องเล่มปีพร้อมสิมาเข้าคลิปนำเดี๋ยวสิส่วนน้องเซฟมาพร้อมค่ะเพิ่นอันบ่ทันได้มาทักทายพี่น้องอยู่เนาะปีนี้เป็นบ่าวแล้วสี่สิบแปดแล้วค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แพนกาสิขอจบคลิปไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันสิยาวเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์ที่ subscribe แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้แพนนะคะมื้อนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะแพนทำเวลาเนาะแลนเก็บเห็ดเก็บประมาณสักสี่สิบนาทีเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่น้องบ่ได้ตัดขานะคะมื้อนี้ปลาเก็บเห็ดค่ะติดทางต้นไม้ใหญ่ดอกเห็ดก็ใหญ่หญ้าฟูกป่าสุดท้ายแพนมานี่ป่าสุดท้ายค่ะวันนี้เข้าสองป่าก็ฝากขอบคุณ
เห็ดที่ได้
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้กับแพนทุกๆคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คือเก่าค่ะบ่เบาหลายเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแพนสิขออนุญาตจบคลิปไปก่อนเดี๋ยวแพนสิมาพ้อกับพี่น้องในคลิปต่อๆไปนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวสิตัดขาเฮ็ดให้เบิ่งนำต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย